ย ไอ้ โอ้ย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  โอ้
เรณูนคร ดอนดินทิน เรณูนคร ดอนดินทินผู้ไทย สาวโซยโลยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรม ค่ะ อาพี่น้องคะอันนี้เป็นการแสดงชุดไฮไลท์ของพี่น้องจากเรณูนครนะคะ คือการฟ้อนผู้ไทยเรณูนคร เอามาแล้วกะปรบมือเป็นจังหวะน้ำกันดีกว่าพี่น้องเฮ้ยเอ้า เซงกันไม่ได้ สิบสี่สิบห้านะคะเมื่อนี้ผู้ไทยโลก เอาเพิ่มปรบมือกับมือเท่าหลังพะโลยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำเพลิน เป็นการเกลี้ยวผ้าราศี ระหว่างสาวผู้ไทย และกับนุ่มเมืองเว่เรณูนคร เมืองเรณูนครเป็นเมืองต้องมนนะคะ ที่ทุกคนต้องมา มาแล้วก็มียมือ อ้าวเฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า ซอยกับน้ำมาให้กินได้พี่น้องเด้อ ท่ารำนี้เราเรียกว่าท่ารำม้วน แม่ยิ่ง สามารถเป็นขาลำได้สามเถือ ผู้ชายต้องยืนขาเดียวมีเฮลมนะคะ ลูกหลาน ก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล และซุมนุมนาฏศิลป์พื้นบ้าน ฝึกสอบโดยคุณครูสุวินาพรหมจันทร์ อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการดรอิทธิพลพลเทนหานนะคะ เอ้ย เฮ พี่น้องผู้เลยจะฟ้อนนับกับลูกขึ้นรถก็ได้นะพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องมาจากสุพรรณบุรีไหนคะขอเสียงหน่อย ปาดหลายแท้ <laughs> โอ้พี่น้องจะมุกดาหารอยู่ทางเลิศเนาะมุกดาหารเนาะ เพิ่นสงสัยเมื่ออ๋อจะพูดเนาะค่ะเนาะ จะสกลนครนะคะพี่น้องจะสกลนคร ปาดหลายหลายหลาย จะทางกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์โอ้ยังอยู่เนาะ เอาหลายมองหลายว่าง จากประเทศลาวเดี๋ยวคะจะเมืองลาว เออยังอยู่ยังอยู่โอ้พี่น้องอยู่เป็นกำลังใจให้กันก่อนเด้อค่ะเด้อ เฮ้ยเอา อ่าท่ารำต่อไปเราเรียกว่าสายสารวันเตี้ยลง การฟ้อนผู้ไทย มีได้อาจารย์จันนาฏศิลป์ศิลมาสอน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นล้วนๆล่ำเธอแรกนะคะ สิบสามพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตอน ในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นเสด็จมานมัสการวัดพระธาตุพนม พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมของเฮา ก็ได้ไปล่ำ ร่วมทั้งพี่น้องจะทั้งอำเภอเรณูนคร คุณครูเปรมศิลป์ขามาข้างหน้านี่ก็ได้ค่ะนี่นะ อ่าพี่สมัยพี่สมัยคุณครูมาลกุลนี่มานี่เลย อ่า คนผู้ไทยได้เฮาคือน้ำพ้นเวานะคะ เธอมันซึมเข้าไปในสายเลือด อย่ามันเหมันปิวนะคะ ไปกับสายลม เธอซึมในสายเลือดอย่าให้มันไปกับสายลมเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ไทยได้เฮาต้องยิ่งใหญ่ อ้าวเชิด เอ้าเฮ้ยเอ้า โอ้ย เอ้า อยู่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้กันสกอตเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ่าต่อไป น้องๆนักแสดงเพื่อนกันละมา ตั้งวงเพื่อที่ละเลิกหู ผู้ชายกันละออกมาเลอะเพื่อกระไดที่คิดว่าสวยที่สุดงามที่สุดซับที่สุดนะคะ ซับแปลว่าสวย ซับเพิงแปลว่าสวยจริงๆซับกระดักกระดอแปลว่างามแต่แท้งามหลายงามแห้ง มาเลยนะคะเด้อผู้เล่นมาล่ำนำเซิร์เลยค่ะ อ่าเซิร์เลยค่ะ ญาติญาตินะคะพี่น้องจากทั้งสุพรรณบุรี อยากจะขึ้นมาลำก็เชิญนะคะ มาเลยค่ะบินขึ้นมาเลย เฮ้ยเอ้า และทางสกลนครมุกดาหารกาฬสินธุ์และก็อีกหลายๆมองประเทศลาวนะคะเรียนเชิญเด้อ ให้ห้าวันเวอร์วันผู้ไทยนะคะ เออเงาเดียวกัน อ่าสายสารวันเตี้ยลงกะ ต่อด้วยท่า เสือออกจากถ้ำขย่ำหาเหยื่อ เฮ้ยเอ้า อ้อสองตัวก็ได้มูมู อ้อพร้อมกันก็ได้ลูก เออ เออโซ่พร้อมกันเลยเวลาจำกัดเออ เออเกอไก่นะคะ กับมูมู เออโซ่พร้อมกันเลยลูก เข้ากะละ อ่า มีท่ารำนะคะ ไก่เรียบเรา เลาะเรียบไปเรื่อยๆเลิกเพื่อคใดในวงนี้ที่คิดว่าสวยที่สุดงามที่สุดซับที่สุด เพื่อนกระโซ่ลักโมยโบราณ แสดงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เฮ้ยเอ้า อ่าหลังจะเจอแล้วก็ กำลังเลิกอยู่นะคะนี่ เออยังมีฮอด เอ็นก็เจอผู้เลิกงามนะคะ งามที่สุด ซับเผิงนี่เพื่อนกันละลงในฐานจระเข้ฟาดหาง โอ้ยผู้นั้นก็งาม ผู้นี้ก็ซับโอ้ยเลอะไม่ถือ เห็นบอกคะ ผู้ชายเมืองเวเลนุนครแล้วยืนขาเดียวนะคะ แสดงออกถึงความแข็งแรงแข็งแกร่ง เฮ้ยเอ้า และการละโซ่จระเข้ฟาดหางตลอด เพราะมาเป็นการข่มขู่นะคะห้ามผู้ชายผู้อื่น มายุ่งกับผู้สาวของเจ้าของ โอ้ยเพิ่นใดละบ่เนาะนี่เนาะเลอะยาแท้ๆนี่ เออผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็ซับ โอ้ย ซ้อมเบิ่งคักๆซะก่อนเนาะ ผู้นี้แมนบ่มื้อนี้นะอีลามาตาซิเลเด้คือสมงามกระกระดอ อ่า ยิงสอนลักปากอก แต่งองค์ทรงเครื่อง แล้วก็ ลงด้วยท่าจระเข้ฟาดหาง สังเกตดูนะคะสังเกตเบิ้งนะคะ อ่าสุภาพบุรุษผู้เลิกก็ตามที่มาลงงานผู้ไทยโลกเด้ออยู่ทางบ้านของ อย่าทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งกะล่องหนังลงแล้วก็เย็ดขาขวาไปทางหลังเด้อ เห็นแล้วก็ยังเย็ดได้ยกได้อยู่กับแสดงว่าสมรรถภาพของท่านนะยังสุดยอดนะคะแต่ถ้าเกิดลงแล้วยกนั้นแล้วมันก็มีหืนกับแสดงว่าเมดสมรรถภาพนะคะอ่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น สาวผู้ไทยเรณูนคร หลังจากว่าแล้วสาวผู้ไทยเพื่อนกำลังมาทดสอบความแข็งแรงแข็งแกร่งนะคะ ด้วยท่าระมวน ฝ่ายยิ่งสามารถเป็นขาล่ำได้สามถือ ผู้ชายต้องยืนขาเดียวตลอดมีเฮหลม เฮหลมกะ เมิร์ดซิดเป็นเคยผู้ไทย โลเล่ลายใจ อ่าหลังจากนั้นนะคะ ก็จะต่อด้วยท่าบูชายัน สัญญารัก อุไซลุกผู้ยิ่งก็ต้องถอยได้แค่สั้นละ ส้นกัน คนเมืองเล่เล่นนครเฮายังนับถือผีกันอยู่เด้อค่ะเด้อผูกมือเสียเสียเป็นหมื่น ผูกที่อื่น เซเป็นแสน <laughs> สอนการรักโน่นสงวนโต เธอหูจักหาอยู่หากิน อันนี้เป็นความงดงามของวัฒนธรรมนะคะ ที่เฮาได้สอยการสืบสาน เดี๋ยว ท้าลำต่อไปนะคะก็คือท้า ถวายพระยาแถน เมื่อนี้นะคะให้เฮาก็ได้มาพร้อมกันอยู่วัดพระธาตุเรนูก็ขอเดชอำนาจองค์พระธาตุเรนูนะคะปกป้องคุ้มครองทุกท่านเด้อค่ะที่มาเมืองเวเรนูนครเพื่อได้แต่ความสุข เพื่อได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อหลำเพื่อลอยไปซิเลือกกันตลอดปลอดภัย ประกอบกิจการเลิกกะขอเฮอประสบผลสำเร็จทุกประการล้ำลอยล้ำลอยกันสู้ผู้สู้คนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ไม้แท่นก่อนนอแท่นลำ ลูกหลานพื้นละซอยสืบสารศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทย เรณูนครเพื่อคงอยู่กับ คนผู้ไทยทั่วโลกตลอดไป เฮ้ย เอา เฮ้ย เอา หลังจากนั้นนะคะน้องๆก็ไปตั้งแถว ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ที่ได้มาหลวมงานวันผู้ไทยโลกครั้งที่สิบสี่อยู่ที่เมืองเวเรณูนคร ขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้ไทยโลกท่านดรวิทยาอินาลา พร้อมคณะนะคะ ที่ได้จัดนะคะให้ได้งานผู้ไทยโลกที่ยิ่งใหญ่ในคืนนี้ อ่าถอยหลังไปอีกลูกยับยับถอยหลังไปอีกลูก ยับไปอีกยับไปอีก อ่าถอยไปอีก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ผู้ไทยทั่วโลกนะคะ ที่รับชม การถ่ายทอดสดในคืนนี้ และก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มาจากทั่วโลกนะคะคือกัน มาพร้อมกันอยู่ที่วัดพระธาตุเรนูอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม นอนนครพนมหนึ่งคืน อายุยืนไปหนึ่งปีเด้อพี่น้อง สนานกะอยู่นอนจักสิบคืนก่อนนะคะจะฝ่ามือ อายุเรายืนไปอีกสิบปี พี่น้องชาวสุพรรณบุรีอยู่อีสักสิบคืนเด้อ <laughs> จะฝ่ามือ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเยียนเยี่ยมเยียน เมืองเวเรณูนคร ท่าสุดท้ายลมพัดพร้าว สวยงามประทับใจ คุณครูสุวินาคะ มา ถ่ายรูปถ่ายรูปกันนักเรียน สวยงามนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะคะ อ่ะอีละอีละ อันฟ้าผู้ไทยเรณูนครแป๊บหนึ่งลูกขอเวลาอีกจักหน่อยนะคะมามาขึ้นมาขึ้นมาบนเวทีหน่อยลูกมาถ่ายรูปหน่อยแป๊บหนึ่ง ทาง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  ค่ะ ขออนุญาต